ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai ครับในคลิปนี้มีสาระดีๆมาแบ่งปัน นะครับ อ่าเกี่ยวกับอะไรก็นี่เป็นลักษณะของปั๊มน้ำแบบแมนนวล ปั๊มน้ำ สำหรับถังน้ำดื่มสิบลิตรนะฮะหลายท่านอาจจะมีระบบที่แบบกด แบบชาร์จไฟใช่ไหมฮะแต่นี้เป็นแบบแมนนวลคือกดแบบนี้เป็นปั๊มดูดเนี่ย เป็นการสั่งซื้อจาก TikTok Shop ในราคาพร้อมจัดส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทก็เป็นการสั่งซื้อครั้งแรก ดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างครับเขาก็ มี ก็เรียกว่า ห่อมาอย่างดีมี พื้นกันกระแทกอะไรเรียบร้อยนี่คือวัสดุอุปกรณ์ที่ให้มานะ อันนี้ก็เป็นแปรงสำหรับล้างนะครับผมแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นที่ปิด ฝา ช่วงที่หลังเติมน้ำเสร็จนะเนี่ย ปิดไว้ตรงนี้นะอันนี้เป็นท่อสำหรับเสียไว้สำหรับในถังน้ำ ถังน้ำสิบลิตร อ่าเดี๋ยวไปดูวิธีการกันนะ นี่ครับ ก็คือไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะต้อง อ่าไปชาร์จฟงชาร์จไฟเนี่ยไม่ต้องนะครับก็คือใช้วิธีการ กด นะมาดูลักษณะภายนอกกัน นี่ก็คือเป็นเกลียวสำหรับล็อกที่ ฝาถังนะครับเนี่ย ด้านในก็เป็นแบบนี้ครับแบบแมนนวลครับ แล้วก็ ใช้แรงปั๊มไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นปั๊มที่ใหญ่พอสมควร ลักษณะก็คือนี่ก็เป็นท่อสำหรับต่อ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นที่ปิด โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการครับไม่ยุ่งยากครับ ครับนี่เป็นถังน้ำดื่ม สิบลิตรนะครับ อ่าบางบางบางท่านก็อาจจะซื้อก๊อกแบบ ต้องยกถังทำให้ยุ่งยาก หรือบางทีก็อาจจะยกไม่ไหวครับนี่ก็เลย ลองเป็นแบบปั๊มมือนะ ก็เปิดฝานี้ออกนะครับ อันนี้ก็ต้องนำท่อสองชิ้นเนี่ย มาต่อติดกันนะอันนี้เป็นส่วนปลายนะครับเนี่ย ส่วนปลายอันนี้ส่วนที่จะติดกับปั๊มด้านในนะฮะ ตรงนี้ครับ นะครับสองท่อนก็ ถูกปั๊มต่อยาวไปครับสองเส้นนี้จะพอดีนะครับ ครับขั้นตอนแรกก็ต่อท่อ ชิ้นแรกเข้าไปฮะ แล้วจะเหลือปลายมาตรงนี้ครับเพื่อต่อกับชิ้นที่สอง ครับก็ต่อท่อเป็นสองชิ้น เรียบร้อยครับ เนี่ยจากนั้นก็ ใส่เข้าไปครับ เนี่ย นี่ครับก็มีเกลียว ของเขาอยู่แล้วนะครับในการล็อกนะครับผม จากนั้นเราก็จะหมุนเกลียวล็อกนี่เปิดนะครับ ถ้าหมุนมานี้เป็นการล็อกนะครับ เพื่อยึด ตัวปั๊มกับ ฝาขวดน้ำเนี่ยให้แน่นนะครับ ครับเมื่อยึดปั๊มกับฝาถังน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นภาพอย่างนี้ ต้องขนานนะครับผมแล้วก็แน่น ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ใส่ ส่วนที่เป็น อ่านี่ครับ ที่รับน้ำ เสียบเข้าไปในตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็กดปิด อย่างเงี้ยครับ ป้องกันแมลงจิ้งจกเข้าไปนะ เรียบร้อยสำหรับการติดตั้งง่ายๆครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดู ทดลองใช้งานดูครับ ครับประกอบเสร็จแล้วก็ลองใช้งานดูครับว่าจะ สะดวกแค่ไหนครับผม จะลองปั๊มดูนะครับ อ่า ยังไม่แน่นนะครับ อ่ะมาทดลองใช้งานดูครับทำการปั๊มดูครับ โอเคครับประกอบสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับต้องปั๊ม ออยู่หลายครั้งนะน้ำถึงจะไหล ประเด็นสำคัญคือการล็อกครับล็อกให้ดีครับ เพื่อให้มีลมเข้าไปได้น้อยที่สุด ล็อกให้แน่นครับผม ครับผมสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ